อ่ะโอเค เราเข้าเรื่องกันนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำการคัดออฟ mod นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ beginner ก่อนนะ อันนี้พูดถึงผู้เล่น beginner นะฮะผู้เล่นใหม่นั่นเอง อ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเขียนเขียนข้อความก่อน คัดออฟ mod สำหรับผู้เล่นใหม่ อ่า คัดออฟ อ่า newbie อ่า newbie โอเคอ่ะ newbie อ่า newbie ชัดชัดใหญ่ๆโตๆ ไปเลย คัดออฟคัด mod สำหรับผู้เล่นใหม่ อ่า newbie นะครับ โอเค การคัดออฟคัด mod สำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ วิธีการคัดก็คือให้เอา mod ทั้งหมดนะครับ ก็คือมาคัด ถามว่าพี่พี่ผู้เล่นใหม่เนี่ยควรคัดยังไงดีครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่จะคัดออฟคัด mod นะ คัดออฟคัด mod ขอเป็น mod ทองก่อนแล้วกันนะ เอ่อก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าเราเล่นอะไรครับ เล่นเป็นอ่าปืนอะไร โอเคป่ะ ปืนอะไร เป็นปืนสายธาตุ เป็นปืนสายกายภาพ เป็นไหน เป็นสายธาตุหรือสายกายภาพ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณเป็นสายกายภาพ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นจะต้องมีออฟอะไรบ้างครับ กายภาพครับ กายภาพก็ต้องมีออฟ weapon damage ใช่ไหม weapon damage อ่า weapon damage บวกกับอะไรครับ weapon damage บวกกับอะไร weapon damage บวกกับอาอาจจะเป็น weak spot อ่า weak spot ไม่ weak spot ก็ cri เนี่ยแหละสองอย่าง อ่า โอเคป่ะ เพราะงั้นเวลาที่เราคัดออฟนะ เราจะต้องมีออฟเป็น อ่า เป็น weapon damage คู่ weak spot หรือ weapon damage คู่ cri อ่ะ ทีนี้เรามาคัดออฟกันดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการหา mod เวลาผมคัดออฟผมก็จะคัดเลยว่าเอ้ย ออฟนี้มีออฟอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นผมเล่นปืนพกระเบิด พกระเบิดนะ ก็มีออฟอะไร weapon damage คู่ cri ถูกไหมอ่าพกระเบิดก็ต้อง weapon damage คู่ cri เนาะอ่ะดูซิอันนี้มี weapon damage คู่ cri ไหมถ้ามีก็ล็อกไว้ อันนี้มีไหม ไม่มี นะครับ ไม่มีนะ ต่อไปอันนี้ล่ะ มี weapon damage คู่ cri ไหมอ่ามี ถ้ามีงั้นล็อกไว้ไหมล็อกไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อันนี้มี weapon damage คู่ cri ไหมไม่มี มีไหมไม่มีไม่มีอันนี้มีแค่ cri อย่างเดียวอ่ามีแค่ cri อย่างเดียวก็เก็บไว้ก่อนได้ไหมเก็บไว้ได้เพราะอะไรเพราะว่ามีออฟ elite elite นี่คือตัวบอส normal ก็คือ monster กิกกี้ทั่วไปนะครับ อันนี้อะไรครับ มีอ่าเป็น cri damage get one elite reload speed อ่ะเก็บไว้ก่อนได้ไหมถ้าเกิดเรายังไม่มี mod ใช้เก็บไว้ได้ครับ ลองตีบวกดูก่อนได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เออ เน้นออฟที่เราได้ใช้งานก่อนนะ ก็คือเป็นอ่า weapon damage คู่ cri อ่าถ้าเกิดใครบอกว่าพี่พี่ผมเล่นสาย Blue Eye อ่าผมเล่นสาย Blue Eye งั้นต้องหาออฟอะไรฮะ ต้องหาออฟ weak spot คู่ weapon ถูกไหมครับ อ่า หรือว่าออฟใดออฟหนึ่งถูกไหมฮะ เราก็ล็อกไว้ weak spot คู่ weapon อ่าหาหา มีไหมมีไหม ถ้ามีก็ล็อก ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องล็อกนะฮะ อ่า มีไหม weak spot คู่ weapon นะหาไป เออ มีไหมอันนี้ไม่มีไม่ล็อกนะฮะ เออ อันไหนมีเราก็ล็อก Weak spot คู่ weapon มีไหมหาไม่ได้นะฮะโอเค คร่าวๆโอเค อ่ะทีนี้ถามว่าพี่ๆหลังจากที่ผมล็อก orb เรียบร้อยแล้วอ่ะถามว่าผมควรย่อย mod อะไรดีบ้างสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นอันนี้มาพูดถึงขั้นตอนการย่อย orb นะฮะย่อย mod สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะผู้เล่นเริ่มต้นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ย่อย orb ที่มี orb ขาวมากกว่าหนึ่งขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นมี orb ขาวสามรูย่อยแต่ถ้าเกิดมี orb ขาวแค่รูเดียวเก็บอย่าเพิ่งย่อยครับเอาไว้ผสมได้นะฮะ มี orb ขาวมากกว่าหนึ่งรูขึ้นไปคือย่อยหมดเลยครับ อ่ามี orb ขาวสองรูก็ย่อยครับ อันนี้มีฟ้าสองเขียวหนึ่งขาวหนึ่งแต่ไม่มีม่วงถ้าเป็นผมก็ อาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ไว้ผสมถ้าเกิด mod น้อยจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดมี mod เยอะแล้วเห็นแบบนี้ผมก็ย่อยทิ้งเหมือนกันเพราะไม่มี orb ม่วงนะฮะเออ อันนี้ก็เก็บนะมีม่วงขาวเขียวๆขอแค่มีม่วงหนึ่งชิ้นนะฮะเก็บไว้ได้ แต่แบบเนี้ยอันนี้ถามว่าเก็บไหมขาวฟ้าฟ้าฟ้าอันนี้เก็บนะฮะเพราะฟ้ามันเยอะเหลือเกินเก็บฟ้าไว้หน่อยก็ดีฟ้าค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้ฟ้าฟ้าเขียวเขียวอ่ะเก็บไว้ก่อน ขาวสองรูตัดทิ้งไป อืม อันนี้ อ่าฟ้าขาวฟ้าฟ้าอ่ะฮะเก็บไว้ก่อน เขียวเขียวอ่ะเก็บไว้ก่อนไม่มีขาวเลย ฟ้าฟ้าเขียวเขียวอ่ะเก็บไว้ก่อน ฟ้าขาวฟ้าฟ้าอ่ะเก็บไว้ก่อน คือขอแค่มีขาวแค่รูเดียวก็คือยังเก็บได้อยู่โอเคปะถ้าเกิดขาวมากกว่าหนึ่งรูก็คือเอาไปย่อยได้แล้ว อืมอันนี้เขียวขาวเขียวเขียวก็เก็บไว้ก่อนก็ได้สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเอาไว้ผสม คือเวลาที่เราผสมอะเราต้องผสมแล้วต้องไม่ได้ orb ขาวเข้าใจปะ เวลาที่เราผสมแล้วเราต้องไม่ได้ orb ขาวถ้าเกิดเราผสมได้ orb ขาวเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับเพราะเวลาเราที่เราตีบวก mod เนี่ย orb เนี่ยกว่าจะตีบวกตั้งแต่ orb ขาวขึ้นไปสีทองเนี่ย orb มันตียากฮะยกตัวอย่างเช่นน้องตีบวก mod อ่า orb ขาวขึ้นไปก็คือขึ้นเป็น orb เขียวขึ้นเป็น orb ฟ้าขึ้นเป็น orb ม่วงแล้วขึ้นเป็น orb ทองตามลำดับนะฮะ เนี่ยก็ย่อยไปครับถ้าเกิดมี orb ขาวมากกว่าหนึ่งรูเราก็ย่อยทิ้งฮะ เพราะว่าเอาไปผสมกันก็ไม่คุ้มนะฮะ เราก็ย่อยไปครับ orb ขาวมันเยอะๆย่อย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 อ่ะย่อยไปย่อยย่อยย่อยอ่ะย่อย อ่ะย่อยไปครับ orb ขาวเยอะก็ย่อยทิ้งไปเอาเก็บไปเฉพาะ orb ขาวรูเดียวก็พอแล้วนะฮะ orb ขาวหลายๆรูนี่ย่อยทิ้งไปให้หมดอ่าสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น โอเคผมก็ย่อยไปป้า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 อ่า มากกว่าหนึ่งลูกก็ย่อยหมดไม่เก็บนะฮะ ไหนหมดหมดยังเนี่ยหมดยังเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ยฮะ พี่ mod พี่เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะพี่ได้ลงดันเหรอผมก็ไม่เห็นพี่ลงดันนี่หว่า mod พี่มาจากไหนเยอะแยะอ๋อวิ่งเก็บ map ครับน้อง ขยันวิ่งเก็บ map น้องก็จะมี mod เยอะเองแหละครับไม่ต้องห่วง ขอแค่น้องขยันวิ่งเก็บ map น้องก็จะมี mod เยอะ อืม อ่ะย่อยทีนี้เราก็จะมีเศษ mod ไว้ตีบวกปืนอ่ะโอเคต่อไป ต่อไปเราก็จะคัดออฟเฉพาะของคนที่เป็นสายแบบว่าเริ่มโหดขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือเป็นคนที่ มี mod ระดับหนึ่งแล้วเริ่มเป็นผู้เล่นระดับ advance แล้วนะฮะขึ้นเป็นแบบว่า เป็นผู้เล่นแบบกลางเกมถึง late game แล้วกันนะคัดออฟสายกลางเกมอ่ะกลางเกม ถึง late อ่ะประมาณนี้นะ อ่ะแบ่งเป็นสองสายนะกลางเกมถึง late game นะครับ อ่ากลางเกมถึง late game อ่ะทีนี้เรามาถามว่ากลางกลางเกมถึง late game เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมเราก็จะต้องเพิ่มออฟอีกแถวหนึ่งครับจาก weapon damage weak spot cri เพิ่มเป็นอะไรฮะ เพิ่มเป็นอะไรอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่ม Grade One เข้าไปครับ Grade One อ่า Grade One นะ อันนี้คือพูดถึงสาย พี โอ อี นะฮะ Grade One อีกอีกอีกออฟหนึ่งผมเอา Grade One อีกออฟหนึ่ง ทีนี้เราก็คัดออฟครับว่ามีสามออฟนี้ไหมแล้วก็ออฟขาวเราจะไม่เก็บแล้วนะ ถ้ามีออฟขาวเราแทบจะไม่เก็บแล้วถ้าเกิดออฟไม่สวยจริงๆเราจะไม่เก็บ เราจะเก็บเฉพาะออฟที่คิดว่าสวยจริงๆเท่านั้น เออเราก็เก็บไปว่าเอ้ยมีออฟไหมเป็นแบบว่าอ่า weapon damage cri dam Grade One หรือ elite ก็ได้หรือจะเป็น normal ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นได้ขอ Grade One ละกันอะไรเงี้ยฮะ เอออันนี้เป็น cri dam weapon normal แล้วก็ haste reduce ม่วงเฮ้ยมันไม่ค่อยดีเนี่ยเออ งั้นเอาไว้ผสมแล้วกันเนาะไม่ไม่ตีบวกแต่ไว้ผสมเฉยๆอ่าอะไรเงี้ย อันนี้ออฟอะไรเนี่ย Element Status Elite Grade One อันนี้เหมาะสำหรับปืนธาตุอืมแต่ออฟบนน่ะมันเป็นออฟ cri ไงเออ เอาไว้ผสมแล้วกันอืม อันนี้อะไรเนี่ย cri ดีอ่า cri dam normal elite แต่ไม่มี weapon damage ไม่เหมาะกับพกระเบิดเราเนาะอืม อะไรประมาณนี้อ่ะถามว่าเฮ้ยพี่แล้วถ้าเกิดเป็นสาย late game กลางเกมเนี่ยเวลาเราย่อย mod เนี่ยเราควรจะย่อยแบบไหนดีครับ ก็คือคนที่เป็นสาย late เนาะเขาจะพยายามเก็บ mod พวกเป็น mod ม่วงคู่ฟ้าเนาะเป็นม่วงฟ้าเขียวม่วงฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยครับเขาจะไม่เก็บออฟขาวออฟขาวเนี่ยถ้าเกิดออฟไม่สวยจริงๆเขาจะย่อยทิ้งยกตัวอย่างเช่นออฟนี้เป็น momentum up เป็น weak spot ถูกไหมครับ weak spot ไม่มี weapon ย่อยทิ้งครับ อ่า cri dam reload speed เป็นสีม่วง elite สีขาวย่อยทิ้งครับคือเขาจะไม่เก็บออฟขาวออฟขาวเขาจะทิ้งเลยเพราะว่ามันเรียกว่าไงเวลาผสมแล้วโอกาสออกเป็นม่วงฟ้าเนี่ยมันออกน้อยถูกไหมครับเขาต้องการเป็นแบบว่า mod ที่ผสมได้ต้องเป็นม่วงฟ้าเขียวเขียวม่วงฟ้าฟ้าเขียวเพื่อผสมแล้วจะได้ออก mod ออฟสูงๆนะฮะเขาจะไม่เอาแบบออฟต่ำมาผสมนะฮะประมาณนั้นอ่าเพราะงั้นอ่าออฟต่ำเราไม่เก็บนะฮะถ้าเกิดแบบเป็นผู้เล่นกลางเกม late game เนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือน้องจะเก็บก็ได้พี่ไม่ว่ากันนะฮะแล้วแต่คนแต่อันนี้คือที่แนะนำเนาะออฟขาวจะไม่ค่อยเก็บ นะครับจะพยายามเก็บ mod ฟ้าเยอะๆอะไรเงี้ยเวลาผสมมันจะได้ออกฟ้าได้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับ อันนี้ออฟสูบไหม อันนี้ย่อยก็ได้อ่ะออฟออฟอ่าย่อยก็ได้อ่ะ ม่วงเขียวเขียวขาว เขียวขาวเขียวเขียว คือพยายามเก็บออฟสูงๆไว้ให้ได้ครับ ประมาณนั้น อืม แต่หลักๆก็คือ ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็คือเก็บขาวหนึ่งรูได้อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเกิดเราผสม mod จะเป็นยังไง อ่า มาลองผสม mod กันดีกว่าเนาะ mod ที่ผมอยากได้เอาเป็นออฟอะไรดีอ่ะ ผมเอาออฟหัวแล้วกันเนาะ เป็น cri dam weapon แล้วก็ elite grade one อ่ะ ผมเอาออฟหัวแล้วกัน มาลองผสมให้ดูนะครับ ผมเอาเป็น violence นะครับ อืม ผสม auto fill นะฮะ จะสังเกตว่า อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยฮะ มันบอกว่าการันตีออฟม่วงนะ แต่ว่าจะมีออฟขาว เม็ดหนึ่ง ถ้าทำไมมันมีออฟขาวอะ at mode one normal อ้าวออฟขาวมาจากไหนเนี่ยทำไมมันมีออฟขาวโผล่มาได้อ๋อ ทำไมอะ ผมไม่อยากได้ออฟขาว ผมขอออฟอื่นได้ไหมอะผมไม่อยากได้อะ เออผมเอาออฟอื่นได้ไหมอะคือแบบเอาเอานี้ได้ไหมคือผมปลดล็อกนี่ออกแล้วก็เอามาใส่แทนได้ปะ อืม ผมไม่อยากได้อะผมใส่อันนี้แทนได้ไหม นี่เห็นไหมก็กลายเป็นว่าการันตีม่วง แล้วก็จะมีออฟเขียวมาเห็นไหมฮะ เขาถึงไม่อยากเก็บออฟขาวไงเก็บออฟขาวมาคือมันก็จะแบบเวลาผสมมันจะมีออฟขาวออกมาถูกไหม เออเพราะงั้นอ่ะนี่คือคำตอบว่าทำไมผู้เล่นสายกลางเกมหรือ late game เขาจะไม่เก็บออฟขาวกัน เขาจะเก็บออฟเป็นออฟม่วงฟ้าเขียว นะฮะเพราะว่าเวลาที่ ผสมมาแล้ว มันจะได้ออกการันตีม่วง แล้วก็ขั้นต่ำคือเขียว แต่ถ้าเกิดเอาให้ดีเลยนะก็คือเป็นม่วงฟ้าฟ้าเขียว อันนี้คือดี นะแต่ว่าหายากมากออฟม่วงฟ้าฟ้าเขียวเนี่ยหายากหายากมาก นะฮะม่วงฟ้าฟ้าเขียว <laughs> หายากสุดๆ แต่ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ม่วงฟ้าเขียวๆหรือหรือไม่ก็ม่วงเขียวเขียวเขียวอะไรเงี้ยจะไม่เอาออฟขาวเก็บไว้เลยอ่ะลองผสมดูนะครับไปเห็นไหมครับ cri dam grade one แล้วก็ normal แต่ก็ไม่เป็นไรก็เก็บได้เอาล็อกไว้ก่อนอ่ะ อืมเอาล็อกไว้ก่อน <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับใครที่กำลังสนใจเรื่องของการผสม mod และการคัดออฟ แล้วไม่เข้าใจว่าควรจะคัดยังไงผสมยังไงก็สามารถทักแชทมาปรึกษาแอดแมวได้โอเคปะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่คิดว่าถ้าดูจบมีประโยชน์อย่างแน่นอนครับ หวังว่าทุกคนจะสามารถหา mod สวยๆดีๆ มาใช้กับตัวเองได้ และพัฒนาปืนให้แรงยิ่งขึ้นฮะ